เติมลมยางไนโตรเจนมีข้อดี ข้อเสียยังไงบ้าง หากรถยนต์ไม่มีลมยางก็ไปไหนไม่ได้การเติมลมยางให้พอดีก็จำเป็นช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมรถยืดอายุการใช้งานของยางรถและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้แต่ในที่นี้เราจะเจาะจงไปที่การเติมลมยางไนโตรเจนมีข้อดี ข้อเสียยังไงบ้างต่างจากลมยางธรรมดาอย่างไรควรเลือกเติมลมยางรถยนต์แบบไหนดี เติมลมยางไนโตรเจนมีข้อดี ข้อเสียยังไงบ้าง ก่อนอื่นควรทราบว่าลมยางไนโตรเจนคืออะไรลมยางไนโตรเจนเป็นการใช้ก๊าซไนโตรเจนบริสุทธิ์ 93% มาเติมในยางรถยนต์แทนลมยางปกติสิ่งที่แตกต่างจากลมยางทั่วไปเพียงแต่ลมยางทั่วไปเป็นอากาศปกติอัดเข้าไปในยางรถยนต์ซึ่งมีจุดให้บริการเติมลมฟรีกันตามปั๊มน้ำมันพื้นฐานลมยางธรรมดามีส่วนผสมของไนโตรเจนอยู่แล้วถึง 78% และออกซิเจน 21% ส่วนที่เหลือเป็นไอน้ำและก๊าซต่างๆ ข้อดีการเติมลมยางไนโตรเจน การเติมลมยางไนโตรเจนช่วยให้ยางรถยนต์อ่อนตัวช้ากว่าลมยางปกติและช่วยรักษาความดันลมยางให้อยู่กับล้อรถได้นานยิ่งขึ้นข้อดีของการเติมลมยางไนโตรเจนมีดังต่อไปนี้ ลมยางไนโตรเจนกัดกร่อนเนื้อยางได้น้อยกว่าลมยางธรรมดา ขับขี่ได้นุ่มนวลและลดการเกิดเสียงของยางรถยนต์ที่กระแทกกับพื้นและตะเข็บรอยต่อถนน แรงดันในยางรถยนต์อยู่ได้นานกว่าปกติและมีโอกาสน้อยที่ยางจะระเบิด แรงดันลมยางจะรั่วซึมน้อยกว่าจึงไม่ต้องเติมลมยางบ่อยๆ ลมยางไนโตรเจนเป็นก๊าซแห้งไม่มีส่วนผสมของน้ำจึงไม่ทำให้กระทะล้อเป็นสนิม ช่วยยืดอายุการใช้งานของยางได้มากกว่าการเติมลมยางแบบปกติ ข้อเสียการเติมลมยางไนโตรเจน ขณะเดียวกันการเติมลมยางไนโตรเจนก็มีข้อเสีย ได้แก่ จุดบริการเติมลมยางไนโตรเจนน้อยกว่าลมยางธรรมดา มีค่าใช้จ่ายในการเติมลมไนโตรเจน สามารถเติมลมยางไนโตรเจนผสมกับลมยางธรรมดาได้แต่ลมไนโตรเจนที่ได้จะเจือจางและลดประสิทธิภาพลง สำหรับลมยางธรรมดาก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ข้อดีของลมยางธรรมดา หาแหล่งเติมลมยางได้ง่ายโดยเฉพาะในปั๊มน้ำมัน ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเติมลมยาง ข้อเสียของลมยางธรรมดา หากเทียบกับลมไนโตรเจนแล้วลมยางธรรมดาจะมีการขยายตัวได้มากกว่าและเมื่อใช้ไปในระยะนานๆอุณหภูมิความร้อนเพิ่มขึ้นทำให้ยางขยายตัวและมีโอกาสระเบิดได้มากกว่า ดังนั้นการเลือกเติมด้วยลมธรรมดาหรือจะเติมด้วยลมไนโตรเจนแบบใดนั้นดีกว่ากันข้อเท็จจริงสามารถใช้ได้2แบบแต่ถ้าหากไม่ใช่คนที่ดูแลรถอย่างสม่ำเสมอการเลือกเติมยางไนโตรเจนก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เหมาะสมซึ่งปกติรถที่ใช้งานจริงๆส่วนใหญ่ใช้เติมลมยางธรรมดาก็ยังสามารถใช้งานกันได้ปกติและบริษัทยางก็ไม่ได้ระบุหรือบังคับว่าต้องเติมลมยางด้วยไนโตรเจนเท่านั้น